ทำกายให้สบาย ทำใจให้สบาย ทำได้ในทุกกิจกรรมทุกเวลาทุกนาทีทุกสถานที่ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน รักษาให้ต่อเนื่องกันทุกอิริยาบถแล้วใจจะหยุดนิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกาย การเข้าถึงฆราวาสธรรมภายในตนอยู่ในวิสัยที่ทุกคนทำได้จะได้รับความสุข ทั้งในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ละโลกแล้วไม่เศร้าโศก หรือไม่ไปสู่ทุคติ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบคำถามของอาฬวกยักษ์ข้อสุดท้าย ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร